บากไปซื้อโบกปูนมาเลย
อืม
ลุงลุงเห็นบอโบกทอไหม
ตั้งสูงเลย
ใช่ต้นหนึ่งได้หมดเลย แล้วเราวางเราฝากเหล็กขึ้นมาพอสารเหล็กมัดเหล็กขึ้นมาพอแล้วก็เอาเสา
ถวายเป็นอยู่หรอ
เอาโบกปูนมานั่นแหละไอ
ทำไมไปไหนครับ
เอาท่อมาวางเลยห้าท่อแล้วดึงคาน
ครับ
อันนี้คือ
ครับครับที่ส่งมาอาจารย์ครับ
เดี๋ยวเราถวายคำถวายไงครับ
เอา ถวายสังฆทาน
อันนี้คือหมวก
คิดว่าผมว่าหน้าหนาวมั้งเขาเลยส่งมาอาจารย์
หมวกกับเสื้อกันหนาวมั้ง ถ้าลุงสั่งท่อมาแป๊บเดียวเลยเสร็จเลย
พ่อยายแก้วเนาะยายหินนะครับเนาะ
ท่อนี่แค่สี่ท่อเมตรนะถ้าเป็นท่อกลม
นั่นแหละท่อเมตรนั่นแหละ
ครับพ่อยายหินแล้วก็ตั้ง
ใช่
ตั้งห้าต้นแล้วก็ก่อปูนลงไป
ทำทำเหมือนวินัยทำอ่ะเนี่ย เหมือนกันเป๊ะเลย นั่นแหละ สบายเลย
มองอะไรแล้ว
ครับ
ตอนนี้พระอาจารย์กำลังบอกวิธีการทำนะที่วางแท่นพระนะครับ
หลายชั้น
เอาคู่แก้พระอาจารย์
อยากดูป่ะ
ก็ค่ะเรื่องก็แก้ให้พระอาจารย์
ไม่รู้ไม่แก้อาจารย์รู้ไม่แก้
จะดูเฉยๆว่าอะไร หมวกค่ะ
เอาเอาแนะนำแบบไหนครับ
เอา
แบบไหนครับ
มาเบิ่งครับ ระวังแบตหมดเด้อ ได้เยอะครับแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ท่ออันนั้นจะอยู่สูงประมาณนี้เนาะ
ครับ สองท่อนก็ท่อนละหกสิบเซนครับเมตรเศร้าครับ
เพราะว่าพี่อ๋อสามารถที่จะเหลือเหล็กไว้ได้ เผื่อว่าทำหลังคา
ใช่ครับเราเอาเอายายแก้วยายหินนี่แหละท่อยายหินมาครอบใส่บอกเราเนี่ยแล้วก็เทกรอบปูนลงไป
ใช่
แล้วเราก็แล้วเราก็ทำคานรับ
ใช่ใช่
ทำคานรับเพื่อจะรองแผ่นพื้นอีกที
สบายเลยคราวนี้
ครับถ้า ถ้าแบบนั้นกับแบบนี้
อันไหนง่าย
ถ้าอันนั้นน่ะถ้าเริ่มต้นในทีแรกง่ายแล้วแต่ตอนนี้ไปนี้แล้วต้องเอาแบบนี้แล้ว เนาะ ใช่ไหมครับเพราะนี่เรามามากับครึ่งทางแล้ว
อันนี้ เอาง่ายๆพี่อ๋อวางเสาขึ้น ใช้เวลาแป๊บเดียวแต่พี่อ๋อขนทรายเข้าใช้เวลาเป็นวัน
เป็นวันนะครับเป็นวันนี้
เห็นไหม อันนี้ไม่จบแค่นี้นะต้องไปหาทรายมาใส่อีก
หาทรายครับ
หางานให้ เอฟ ซี อีกหางานให้ยูทูบเบอร์
ดินดี เอาลุงพลตัดสินใจครับ
แล้วจะทำไง
อ่ะก็ต้องรื้อนี่ออก
อันนี้เอาออกเลย
เอาออกเลยครับ
ไม่เกิดประโยชน์เลยเอาไว้รองพื้นอย่างเดียว
ยกเลิกปูนไว้ก่อน
ไม่ต้องยกเลิก
ทันไหม
ปูนก็สามารถเอามาเทอย่างอื่นได้
ปูนตรงนี้ ถ้าเรา
เหลือไว้
อ๋อนี่ปัดทองมาเรียบร้อย
ครับ
ปัดแล้วเรามีคนมาเช็ดแล้วลอกเลย
ห้ามห้ามเช็ดถ้า
เช็ดแล้วครับ
ถ้าเช็ดจะลายทันที
ก็บอกลุงแล้วว่า
เขาต้องใช้สำลีสำลีแห้งๆเนี่ยค่อยๆปัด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 
ไม่รู้ใครเช็ด
แต่ถ้าเอาผ้ามาเช็ดนี่จบเลย
จบเลยเพิ่นบอกอยู่ว่าผ้าชุบน้ำหรืออะไรพวกนี้ไม่เช็ดเลย
ถ้าเราลงทองไงมันมันเลยเช็ดไม่ได้
ใครเสร็จใครไม่เสร็จ
มันถึงหมอกมั้งน้ำหมอกบอก
ทางบางคนก็ไม่รู้นี่
ไหนยิ่งหมอกยิ่งไม่ให้เช็ดเลย
น่า
ไม่ให้โดนน้ำเลย
ลายแล้วครับ
ลาย
พ่นทองใหม่
ไว้ถามถามช่างว่าเราจะเอาลายบัวอะไรยังไง
แท่นแท่นแท่นพระหยกนี่ก็ต้องสูงเท่ากันนะครับ แท่นพระหยกพระหยกองค์เท่ากันนี่ครับ องค์เท่ากันนี่นะครับ
องค์องค์เท่ากัน
ครับแต่หนักแต่หนักกว่านี้เยอะครับ
แต่พระพระหยกก็
หน้าต่ำน่าจะ
เท่ากัน
สามสิบเก้านิ้วบอก
อันนี้สี่สิบหนาวกันสิบเซนเลย เมตรห้าสิบ
พระพระหยกจะมาวันไหน
ยังยังครับเรายังไม่พร้อมเรายังไม่มีพื้นที่
ต้องรีบเคลียร์พื้นที่
ครับ
เพราะอาจารย์ไม่ห่วงอะไรอาจารย์ห่วงว่าไม่อยากให้ลุงเอาพระตากแดด
แล้วพรุ่งนี้ผมจะไปดูกระจกครอบกันครับ
ครับจังว่าเฝ้าเฮ็ดเนี่ยเพราะว่า ขึ้นแบบในกลุ่มหน้าอาจารย์นี่
เลย
แบบนี้คือ อยากให้เขาติดขอบอลูมิเนียมนะครับติดขอบกระจกเลยนะครับเพราะว่าเห็นเป็นกระจกใสเจ้าภาพผมนี่นะครับ ติดขอบอลูมิเนียมนะอาจารย์ เอาเป็นกระจกใสขึ้นคุมเลย เนี่ยครับที่เฮ็ดแบบนี้นะคือ เฮ็ดติดขอบกระจกแล้วอาจารย์
มันไม่ มันไม่อาจถ้าถ้าพระมีกระจกครอบมันจะดูไม่อาจ คือมันไม่สง่า
เอาหลังคาอย่างเดียว
เพราะหลังคามันก็จบแล้ว ได้ได้อันนี้เป็นหินเนี่ยอย่างนี้ได้ ดวงตาก็ใช้แบบนี้ได้
โอ้นี่ไง
ใช่
เดี๋ยวพี่
เออนั่นแหละแบบนี้เลย คือเราไม่เอาลูกแก้วเราเอาหินแทน อันนี้แจ็คเส้นเนี่ย ก็บอกเขาว่าสิบเจ็ดเซน บอกเขาว่าสิบเจ็ดเซน
อันนี้เป็นอันนี้เป็นดวงใจอ่ะ เป็นดวงใจได้ไหม
อันนี้ดวงใจอันนี้ดวงตาได้ สีนี้ได้ ส่วนส่วนใครอยากรู้ว่าสีพญานาคองค์นี้น่ะสีอะไรให้ไปดูในช่องอาจารย์อนุชานาถศรีทา
ติดตามกันหรือยังครับนี่ ติดตามกันบ้างหรือยังครับ
ช่องใครไม่รู้ ช่องช่องอนุชานาถศรีทาอาจารย์อนุชานาถศรีทา
อาจารย์อนุชาครับ
มันจะเป็น ตอนที่เจิมตอนที่อาจารย์เบิกเนตร สีนั้นเลย
เท่าไหร่
แล้วแล้วแล้วมันก็มีเพื่อนก็ เพื่อนก็จะมี คนที่สาธยายให้ฟังว่าทำไมต้องเปลี่ยนจากสีเขียวไปเป็นสีนั้น
ครับครับ
น่าจะเป็นเมื่อวานนี้นะอาจารย์บอก ว่าสาเหตุที่ที่ต้องเปลี่ยนเป็นสีดำเพราะว่า นาคองค์นี้เพื่อนเพื่อนออกจากการบำเพ็ญ เหมือนการเข้าฌานสมาบัติถ้าถ้าเปรียบเสมือนพระนะ เวลาออกจากฌานสมาบัติเนี่ยมันมีบารมีมาก นะบารมีบารมีชนิดที่ว่าอย่างสมัยครั้งพุทธกาลเนี่ย พระมหากัสสปะเข้าฌานสมาบัติ แล้วอยู่ๆคือถ้าเวลาท่านออกจากฌานสมาบัติเนี่ยใครอธิษฐานใส่บาตรเป็นคนแรกเนี่ยแทบจะอธิษฐานอะไรได้อย่างดังใจปรารถนา เพราะเพิ่งออกจากฌานสมาบัติ พระอินทร์ยังแปลงกายลงมาเพื่อที่จะมาใส่บาตรเลยแต่ท่านปรารถนาที่จะโปรดคนยากจน พอท่านเห็นปุ๊บเนี่ยท่านท่านได้กลิ่นเทวดาท่านรู้เลยว่าคนที่กำลังใส่บาตรนี่เป็นท้าวสักกะเทวราช ก็เลยทักเลยบอกท้าวสักกะเทวราชเนี่ยการออกจากฌานสมาบัติในครั้งนี้เราปรารถนาที่จะมาช่วยคนที่เขาตกทุกข์ได้ยาก เพราะฉะนั้นท่านนี่มีบารมีมากแล้ว นะ พระอินทร์ก็เลย ก้มกราบขอขมาท่าน เพราะความเพราะความศรัทธาไงเพราะความศรัทธาแล้วก็ถ้าสมมติว่าพระอินทร์ได้ใส่บาตรเนี่ยพระอินทร์จะอธิษฐานขอบารมีตัวเองเพิ่มได้อีก ได้อีกทวีคูณเลย นะ อันนี้ก็คล้ายๆกันปกติเพื่อนสีเขียว แต่ว่าองค์เนี้ยเพื่อนเข้าถ้ำเข้าฌานสมาบัติของเพื่อนเข้าบำเพ็ญแล้วเพิ่งออกจากการบำเพ็ญเพราะฉะนั้นการแผ่บารมีของนาคองค์นี้จึงจะต้องเป็น ให้ไปดูเอาในช่องอนุชานาถ
เขาไปดูนะครับเขาไปดูนะครับ
นี่เราเราเข้าค่ายฝาก
เป็นปริศนาธรรมนะครับ
พระอาจารย์เล่าหมดไม่ได้บอกค่ะพระอาจารย์
เราไม่ได้ครับเราไม่
อาจารย์บอกแล้วว่าเป็นสีดำ
ถ้าพระอาจารย์เล่าหมด
ไม่แต่ว่าดำก็ไม่ดำอ่ะมันมันก็จะมีสีสีแกมอยู่ นะ มันเป็นสีแผ่บารมีของท่านเวลาคนมาขอพรมันก็เหมือนกับ เอ่อ เหมือนกับพรนั้นจะ สำเร็จสำเร็จ ง่ายอะไรประมาณนี้สมดังใจปรารถนา
ที่พระอาจารย์บอกว่าถ้าถ้ามี เอฟ ซี หรือว่าโยมที่ขึ้นมาแบบอยากมา บนนะคะสิ่งที่แก้บนเนี่ยพระอาจารย์วันนั้นที่ที่ปู่เพิ่นบอกอ่ะ เป็น
ไข่ไม่ใช่เหรอ
บังอันนี้ค่ะ
อ๋ออ๋อโบกโบกโบกเขาเรียกว่า โบกไม้ไผ่ เหมือนเราตัดไม้ไผ่แล้วมันจะมีช่วงช่วงตาไม้ไผ่ใช่ไหม เหมือนแก้วน้ำอ่ะ
อ๋อ
ตัดให้มันเป็นแก้วน้ำ
โบกโบกโบกอ๋อที่พระ
ใช่ใช่
พระพระฤาษีคัมภีร์ ท่านพูดมาแล้วเนาะ
ใช่
อ๋
บนบนแก้บนบนโบก
บนโบก
บนโบกกับกับไข่ใช่ไหม
ใช่โบกกับไข่ ที่ที่จำไม่ผิดเนาะ อาจารย์ยังงงเลยทำไมเพื่อนเอาโบก
หนูก็ยังว่า
ตั้งแต่นี้ทำพญานาคมาไม่มีพญานาคองค์ไหนขอโบก
นี่นะครับไม้ไผ่
เนี่ยเนี่ยแบบนี้แบบลุงทำ
อันนั้นอันนั้นคู่ขี้ อันนั้นคู่ขี้
นั่นแหละโบก
ก็นั่นแหละ
อ๋อนั่นเหรอ
ใช่นั่นแหละ
เอ้าตายแล้ว
ในประคำ
แต่ว่าให้ใช้คู่หนึ่ง
คู่ขี้เนี่ย
เวลาเราบนเราเราแก้บนให้ใช้คู่หนึ่ง
อ๋อหนึ่งคู่เหรอคะ
คู่ พอดีพี่อ๋อไม่ต้องทำอะไรต่อไปรอขายโบก อ้าวสร้างรายได้เนาะ
ใช่ไหมครับ
ขายโบกเลยกับโบกกับไข่
ครับ
ใครบวกกับใคร
อ่านเอาจังใด
ก็ลองพิจารณาปรึกษากันดู อาจารย์เอาเอาของง่ายๆมามาแก้ปัญหาให้แล้ว <laughs> อาจารย์ไปเชื่อไหมอาจารย์สร้างพระธาตุเจดีย์อาจารย์คุมช่างเองนะ
นั่นเห็นไหมอาจารย์ต้องมาคุม
อาจารย์คุมช่างเองหมดเลยคุณจะจบอะไรมาก็ตามแต่อาจารย์ดูแล้วถ้าคุณใส่เหล็กเยอะเกินมันไม่เกิดประโยชน์
ครับ
คือการรับน้ำหนักมันมีในตัวของมันอยู่แล้วแต่ถ้าคุณใส่เยอะเกินไปมันไม่เกิดประโยชน์ดีไม่ดีเหล็กเยอะเนี่ยปูนน้อยเนี่ยมันไม่ทนนะ
ใช่ครับ
นะ
มันต้องได้มันต้อง
มันต้องให้ balance กัน
ต้องได้สูตรมันครับ
ใช่ <laughs> ช่างนี่บางทีนี่แก้ปัญหาไม่ได้อาจารย์ไปดูแป๊บเดียวอาจารย์ชี้ปัญหาให้เลยนี่อันนี้ง่ายนิดเดียวทำแบบนี้แบบนี้เลย นะอันนี้ก็เหมือนกัน
ที่เลยอยากให้ ติดกระจกครับก็เลยเป็นแบบนี้นะครับติดกระจก
คือติดกระจกนี่ก็อาจารย์เข้าใจว่าเขาต้องการไม่ไม่ให้ทองมันมีปัญหาใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพราะว่า
แต่ว่า
การ
ถ้าสมมติว่าแต่ละองค์มาติดกระจกหมดเนี่ยมันจะเสียทัศนียภาพ
ไม่องค์เดียวนะครับนี่ที่เหลือที่เหลือต้องไม่มีร่ม
เดียวนะครับ
ไม่
ยกก็ไม่มีร่ม
อย่าคิดว่ามันมีแค่นี้เราต้องคิดการไกลไว้ก่อน เราอย่าคิดเผื่อทุบ อาจารย์ทุบมาเยอะแล้วสร้างแล้วทุบสร้างแล้วทุบเนี่ยเพราะว่าพอถึงวันนั้นอ้าวมันมาอีกแล้วมาอีกแล้วตรงนู้นก็มี เหมือนป้าแตนกำลังจะได้สร้างบ้านใหม่ แต่ก่อนแค่นี้ป้าแตนว่าพออยู่แล้วตอนนี้ป้าแตนไม่มีที่เก็บของแล้ว ก็เลยต้องมีการขยายใช่ไหม <coughs> แต่ว่าถ้าเราทำแน่นหนาถาวรเวลาขยายมันก็ทุบยาก มันแก้ไขลำบาก สู้แล้วเนี่ยเราทำศาลาทำศาลาแบบทรงล้านนา แล้วพระนี่จะอยู่ในศาลาหมด เพราะว่าเฉพาะที่พระหินที่จะมาอีกอะ ถ้ามาครอบกระจกหมดเนี่ยมันไม่น่ากราบ ในความรู้สึกของเราเนี่ยมันไม่น่ากราบ นะมันไม่อาจมันไม่สง่า แล้วต่อไปนานไปฝุ่นมันเกาะกระจก พอฝุ่นเกาะกระจกคุณจะเช็ดทุกวันไหม คุณจะไม่เห็นองค์พระเลยฝ้าขาวไม่หมดเลย ไม่สง่า <laughs> เพราะฉะนั้นเอาแบบโล่งๆนี่แหละ แบบโล่ง
เต็ม
โอ้ยออกไม่ได้เลย
เต็มเต็มเลยละยืน
เพราะแต่ก่อนอาจารย์อาจารย์
ขังไว้เลยพี่
ปิดกระจกเหมือนกันพระที่วัดน่ะ แต่พอเราปิดกระจกแล้วมัน มันเวลามันเป็นฝ้าเป็นฝุ่นแหละมันไม่มีใครมาเช็ด คนคนจะติดกระจกต้องขยันเช็ดนะ